สวัสดีครับทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาตอบคอมเมนต์ของคุณภราดร จำลองกลนะครับ ที่บอกว่าผมเลิกนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลิกสวดมนต์แล้ว ชีวิตมีแต่แย่ลงอุปสรรคมากมายเหลือเกิน จะตายก็หลายที ไม่เห็นจะช่วยอะไรเลย กว่าจะได้รับผลดีผลกรรมตายก่อน คนอื่นทำชั่วแสนสาหัสชีวิตมีแต่ความเจริญไหว้พระสวดมนต์ก็ไม่ทำ บางทีกฎแห่งกรรมนั้นก็ ประมาณว่าก็ไม่ยุติธรรม ผมขอบอกคุณภราดรอย่างนี้นะครับว่า ศาสนาพุทธเราเนี่ย ไม่ได้เป็นศาสนาแห่งการขอนะครับ ศาสนาเป็นศาสนาแห่งการปฏิบัติ นะครับ ที่เราปฏิบัติสวดมนต์นั่งสมาธิทำบุญอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นผลทางอ้อมนะครับไม่ใช่เป็นผลทางตรง แต่เราก็ต้องมีการ ทำควบคู่กันไปด้วยอย่างเช่นคุณทำงานหรือคุณค้าขาย คุณก็ต้องปฏิบัติในการทำกิจของคุณทำชีวิตประจำคุณทำอาชีพของคุณที่คุณทำอยู่เนี่ย ควบคู่ไปด้วยแล้วคุณก็ ต้องทำแต่ความดีสวดมนต์นั่งสมาธิบ่อยๆผลแห่งความดีเนี่ย จะเป็นตัวหนุนเราข้างหลังมากกว่านะครับเขาไม่ได้ให้เราตรงๆว่าไปซื้อลอตเตอรี่จะต้องถูกปังปังปังเลยเพราะเราสวดมนต์มาเยอะไม่ใช่นะครับอันคุณคิดผิด คุณบอกว่าเลิกนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลิกสวดมนต์เนี่ย ชีวิตมีแต่แย่ลงเนี่ย คุณอย่าไปโทษตรงนั้นครับคุณกำลังปรามาสในเรื่องของศาสนาพุทธอยู่นะครับว่า คุณไม่นับถือคุณเลิกสวดเนี่ยไม่เป็นไรแต่ผมจะบอกคุณว่า ระหว่างที่คุณเคยสวดมาเนี่ยคุณตั้งความหวังว่าคุณจะต้องมีโชคมีลาภจะต้องได้นู่นได้นี่ คุณหวังว่าจะต้องเกิดปาฏิหาริย์ใช่ไหมครับ ผมบอกเลยว่าศาสนาพุทธการสวดมนต์สวดเพื่ออะไรสวดเพื่อให้รู้ ถ้าคุณมีคำคุณต้องมีคำแปลด้วยว่าการสวดมนต์นั้นเขากล่าวถึงอะไร ใช่ไหมครับกล่าวถึงอะไรคุณต้องรู้คำแปลแล้วก็การนั่งสมาธิก็ไม่ได้หมายถึงว่านั่งแล้วจะให้ชีวิตนั้น ร่ำรวยขึ้นนะครับ ทุกอย่างนะการสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยมันเป็นผล ทางอ้อมทั้งหมด ไม่เป็นผลทางตรง สวดมนต์เนี่ยเพื่อให้เราระลึกถึง ในส่วนของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แค่นั้นครับ ไม่ได้เกิดปาฏิหาริย์นะครับ ไม่ได้เกิดปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดให้คุณนั้นจะต้องมีความสุขจากตรงนั้นความสุขที่คุณได้คือความสุขทางใจจากการปฏิบัติ ดีปฏิบัติชอบในการสวดมนต์มากกว่า ที่บอกว่าชีวิตมีแต่แย่ลงนะครับ คุณต้องเชื่อเรื่องกรรมเก่าครับ คนเรามีกรรมเก่าทุกคนนะครับ กรรมสิ่งใดมีแรงมากกว่าเขาจะต้อง ส่งผลให้เราได้รับสิ่งนั้น อย่างที่คุณปฏิบัติสวดมนต์นั่งสมาธิก็ดีหรือทำอะไรมาก็ดี ให้คุณนึกถึงว่าคุณกำลังปลูกต้นมะม่วง คุณเอาต้นมะม่วงเล็กๆมาปลูกอยู่เลยพรวนดินรดน้ำทุกวัน ถามว่าคุณจะกินมะม่วงเนี่ยคุณจะกินในเวลาภายใน1 เดือนได้เลยไหม มันยังไม่ได้นะครับมันต้องรอให้โตเต็มที่ปี2ปี3ปี พอออกผลออกอะไรมานั่นแหละคุณจะได้กินผลของมัน มันต้องใช้เวลาครับ ผมบอกเลยว่าการสวดมนต์นั่งสมาธิหรือการทำความดีอะไรก็แล้วแต่มันต้องใช้เวลา เราต้องทำให้ครบองค์ประกอบของมัน เราทำบุญเราสวดมนต์นั่งสมาธิ เราเคยแผ่บุญเปล่าเคยแผ่เมตตาไหมเคยทำในสิ่งที่ อุทิศบุญให้กับ เจ้ากรรมนายเวรบ้างหรือเปล่า อันนี้ผมพูดในแนวของผม นะครับ ชีวิตแย่ลงเนี่ย ไม่ได้เกิดจากการสวดมนต์ไม่ได้เกิดจากการที่คุณนั่งสมาธิหรืออะไรทั้งสิ้น ไม่ได้เกิดจากการที่คุณนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มันเกิดจากการกระทำของเราทั้งหมด กรรมเก่าเราทำอะไรมาเราไม่รู้ เราปฏิบัติอะไรมาเราไม่รู้นะครับ แล้วผลที่เรารับตอนนี้ ผมก็เป็นไม่ใช่ว่าผมไม่เป็นผมก็ปฏิบัติมาค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันถามว่าชีวิตผมดีขึ้นไหม มันก็ไม่นะมันก็ทรงๆของมันอยู่นะมันก็ไม่ได้มีอะไรนั่นขึ้นมา ถามว่าระหว่างดีกับแย่อะไรอะไรอะไรนั่นหรอกกันก็ บางครั้งผมก็เงินทองก็ขาดมือเหมือนกันผมก็มีความรู้สึกแย่ลงเหมือนกัน แต่ผมจะไม่โทษในการที่ว่าโอ้สวดมนต์นั่งสมาธิมาตั้งนานแล้วก็ทำไมชีวิต ดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลง ผมไม่ได้โทษตรงนี้ผมโทษที่ว่าการใช้ชีวิตของเราประจำวันของเราเราใช้เงินเยอะเกินไปไหมเราใช้จ่ายในฟุ่มเฟือยเกินไปไหม ถ้าทางธรรมก็หมายถึงว่าเราทำกรรมอันที่ไม่ดีมาเป็นกรรมที่ไม่ดีมามันกำลังให้ผลเราอยู่ไง นะครับ แล้วที่บอกว่า จะตายก็หลายทีเนี่ยหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าเราขับมอเตอร์ไซค์ไปเกือบเกิดอุบัติเหตุหรือว่ายังไงผมก็ไม่แน่ใจนะ ถ้าคุณลองไม่สวดมนต์คุณไม่นั่งสมาธิมาดี ไม่แน่นะคุณอาจจะตุยเลยนะ อันนี้ที่คุณบอกว่า จะตายตั้งก็หลายทีเนี่ยแสดงว่าคุณยังมีบุญอยู่ จากการสวดมนต์นั่นแหละ บุญ สวดมนต์นั่งสมาธิเขาไม่ได้ให้ผลทางตรงเขาให้ผลทางอ้อมกับเรา ถ้าคุณมีอาชีพเป็นพ่อค้าขายของ นะครับ ผลบุญนั่นนะก็จะค่อยๆหนุนเราเนี่ยแหละครับให้มีลูกค้ามาซื้อเราให้เราทำอะไรก็ ค้าขายดี ความเชื่อของผมเป็นอย่างนั้น แต่ผมจะไม่เอาสิ่งเหล่านี้ มาเป็นบรรทัดฐานว่าการสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยเราจะต้องรวยเราจะต้องแบบโอ้ได้ปังๆเลยนะ ได้ปังๆเลยได้ค้าขายต้องบอกโหขายดีเป็นอาเทน้ำเทท่าคนอื่นขายไม่ดีหรอกแต่เราขายดีเพราะเราสวดมนต์นั่งสมาธิบ่อยอันนี้คุณคิดผิดอีกเหมือนกัน คุณลองไปหาดูครูบาอาจารย์ที่เขาสอนเรื่องพวกนี้ว่าทำไมชีวิตถึงแย่ลงทั้งๆที่เราสวดมนต์ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาบอกให้กำลังใจคุณเฉยๆว่า คุณอย่าท้อถอยตรงนั้น ถ้าคุณเลิกนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วตอนนี้คุณไปนับถืออะไร หรือว่าไม่ได้ถืออะไรเลยอยู่เฉยๆ ตรงนี้ผมก็ <laughs> ไม่สามารถที่จะไป บังคับจิตใจใครได้ แต่ผมจะบอกคุณว่า ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาแห่งการขอแค่นั้นแหละครับ คุณปฏิบัติยังไงก็ช่างไปเถอะ พระพุทธเจ้าบัญญัติได้ว่า ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามที่พระองค์สอน สิ่งที่ได้มาคืออะไร ใช่ไหมครับ อริยสัจสี่ที่พระองค์เคยสอนเนี่ย ถ้าใครทำตามที่พระองค์บอกเนี่ย มันจะมีผลแบบไหน พระองค์ได้บอกให้หมดแล้ว แต่พระองค์บอกว่าไม่ต้องเชื่อพระองค์นะ ให้ทุกคนนั้นเข้าปฏิบัติ เข้าไปศึกษา เข้าไปทำ แล้วจะได้ผลอย่างที่พระองค์บอก เหมือนนั่งสมาธิก็เหมือนกัน การนั่งสมาธิเนี่ย มันทำให้จิตสงบใช่ไหมครับ ถ้าเรานั่งสมาธิเพื่อหวังสงบ มันจะไม่สงบ ผมเคยลองหมดแล้ว ขนาดนั่งสมาธิดูที่ลมหายใจเข้าออกพุทโธพุทโธ ภาวนาก็แล้วอะไรก็แล้ว มันก็ไม่สงบ ทำมาอยู่พักใหญ่ๆหนึ่งเอ๊ะทำไมถึงไม่สงบ หรือว่าเรานี้ ไปยึดติดกับเรื่องความสงบเกินไป ผมก็เลยปล่อยใหม่ พอนั่งหลับตาปุ๊บจิตอยากไปไหนก็ไปเลย จิตอยากคิดอะไรก็คิดไป ใช่ไหมครับ จิตอยากคิดอะไรก็คิดไป จนกระทั่งที่ว่าจิตคิด เตลิดเปิดเปิงไปเรื่อยเลย แต่ผมก็ตามดูไปเรื่อยนี่จิตคิดเรื่องอะไรนะ คิดเรื่องงานเมื่อวานนี้ คิดเรื่องในอดีตผ่านมาแล้ว10 ปีอะไรเงี้ย ผมตามดูไปเรื่อย เชื่อไหมว่าจากที่ผมตามดูจิตที่จิต มันลอยละล่องไปกับความคิดไปทั่วเนี่ย แล้วอยู่ผมเกิดความสงบโดยไม่รู้ตัวครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างผมให้ดูนะ จิตก็เกิดความสงบเกิดนิ่งลึกลงไปโดยไม่รู้ตัวเหมือนกัน เรามีความรู้สึกว่าโอ้เราไม่บังคับจิตนี่นา ถ้าเราไม่บังคับจิตปั๊บ ทุกอย่างนั้นมันจะไปตามเส้นทางมันเอง เห็นไหมครับ ผมก็หาทางออกจากตรงนี้ได้ แล้วอย่างที่คุณบอกว่า เลิกสวดมนต์แล้วเนี่ยชีวิตมีแต่แย่ลงเนี่ย คุณตั้งกฎเกณฑ์กับตัวเองเกินไป คุณตั้งความหวังตั้งกฎเกณฑ์กับตัวเองเยอะเกินไปครับว่าการสวดมนต์นี้คุณจะต้อง ปัง คุณจะต้องทำอะไรต้องเป็นเงินเป็นทองทำอะไรต้องมีโชคมีลาภ คุณไม่ได้ครับ คุณต้องทำด้วยจิตศรัทธาของคุณ สวดมนต์ด้วยจิตศรัทธา สวดมนต์ด้วยความเคารพบูชาต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถ้าคุณสวดเพื่อหวังไม่ได้นะครับ ลองใหม่ครับ คุณพาราดอน นะ ลองใหม่นะ ลองปฏิบัติใหม่ ทุกอย่างทิ้งให้หมด ทิ้งให้หมด ขอให้คิดซะว่า กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ใช่ไหมครับ สัตว์โลกย่อมไปเป็นตามกรรม เราทำอะไรมาในอดีตชาติ เมื่อวานนี้ เมื่อวานก่อนนี้ สมัยเป็นเด็กเราทำอะไรมากรรมอะไรมาบ้าง นั่นแหละครับ ให้เรานึกไว้ก็แล้วกัน เราไม่รู้หรอกว่าชาติที่แล้วเราทำอะไรมา แล้วตอนนี้เรากำลังได้รับผลอะไรอยู่เนี่ย ได้รับผลอะไรอยู่เนี่ย ก็ขอให้คิดซะว่า ชาติที่แล้วเราคงทำกรรมแบบนี้มา ชาติที่แล้วเราทำกรรมอะไรมาก็ขอให้ดูผลของที่เรากำลังได้ประสบอยู่ณตอนนี้ ถ้าเราทำอะไรณตอนนี้ เราก็จะรู้ได้เลยว่าเราเกิดชาติหน้าเราจะได้รับผลอะไร นึกออกไหมครับ ชาติที่แล้วคุณไม่เคยทำบุญมาเลย ไม่เคยให้ทานเลย แถมคุณยังเป็นคนที่ปากร้ายใจร้ายอะไรเงี้ย เกิดมาชาตินี้ คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณทำมา คุณไม่เคยทำทาน คุณก็ไม่มีทรัพย์ คุณไม่เคยถือศีลห้า คุณก็จะเจ็บป่วย เกิดมารูปไม่หล่อไม่งาม แต่ถ้าชาติที่แล้วคุณทำความดีมาเยอะ ทำบุญมาเยอะมาก แล้วปรากฏว่าชาตินี้คุณจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง จะทำคอนเทนต์อะไร ก็มีคนดูคุณเป็นแสนเป็นล้าน มีเงินไหลมาเทมา ก็เพราะคุณทำทานมาดี ทำเหตุปัจจัยมาดี ใช่ไหมครับ และยิ่งคุณมีเหตุปัจจัยอดีตชาติมาดีอยู่แล้วเนี่ย บางคนนะ พอมาสวดมนต์นั่งสมาธิมาปฏิบัติธรรมเนี่ย บุญตรงเนี้ยมันก็หนุนเขาขึ้นไปใหญ่ไง อย่างที่คุณบอกว่าชีวิตแย่ลงเนี่ย ขอให้คิดเลยนะครับว่าชาติที่แล้วเราทำในสิ่งที่ไม่ดีมา ชาตินี้เราถึงมาได้รับผลแบบนี้ คุณจะมาเริ่มสวดมนต์มานั่งสมาธิตรงเนี้ย มันก็ยังถามว่าสายไหม มันไม่สายนะครับ เราตั้งจิตใหม่ ตั้งเจตนาใหม่ ว่าเราจะขอชดใช้ในสิ่งที่เราทำมาทั้งหมด แล้วเราก็จะทำเหตุปัจจัยอันดี เหตุปัจจัยใหม่ คือการสวดมนต์ไหว้พระทำความดี การทำบุญกุศลเนี่ย เพิ่มขึ้นไปตลอดชีวิต ต้องคิดแบบนี้ครับ อย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจว่าผมเลิกนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลิกสวดมนต์แล้วชีวิตจะแย่ลง ตรงนี้ผมว่าคุณคิดผิดนะครับสำหรับผมนะ เมื่อก่อนผมก็เคยมีความคิดแบบนี้ ตั้งแต่ผมเดินโดนครูบาอาจารย์อบรมมา สมัยผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะ ปีนี้ผม52แล้วสมัยผมเป็นวัยรุ่นเนี่ย ผมเดินครูบาอาจารย์อบรมมาเนี่ย ผมถึงเข้าใจถึงบางอ้อ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่นั้นมาผมก็ปฏิบัติของผมมาตลอดนะครับ ปฏิบัติสวดมนต์นั่งสมาธิทำบุญทำทานทำอะไรมาของผมมาตลอด แล้วผมไม่ได้คาดหวังว่าผลนี้จะได้เมื่อไหร่ จะได้ไหม ชาตินี้ได้ไหม อย่าไปคาดหวังนะครับ โอเค คุณพระดอนลองไปพิจารณาดูใหม่นะครับ ว่าศาสนาพุทธเรานี้ไม่ใช่เป็นศาสนาแห่งการขอนะครับ เป็นศาสนาแห่งการปฏิบัติ ขอให้คิดตรงนี้นะครับว่า ถ้าอยากขอก็ต้องไปลองไปขอกับเทพดู ผมเชื่อได้ว่าขอยังไงถ้าบุญกุศลเราไม่มีมันก็ไม่ได้ครับ ฝากไว้นะครับผม